ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนูเต้าหู้ทอดผัดข่าป่นค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็จะมีเต้าหู้เหลืองนิ่ม ข่าป่น พริกชี้ฟ้า น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะขามเปียก สำหรับอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ นำเต้าหู้เหลืองนิ่ม นำมาทอดในหม้อทอดไฟฟ้า ทอดให้มีลักษณะเหลืองกรอบ เมื่อได้ตามต้องการแล้ว ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมัน เทน้ำมันพืชลงกระทะเล็กน้อย ตามด้วยข่าป่น ผัดให้ข่าป่นมีกลิ่นหอม จากนั้นเทเต้าหู้ทอดลงไป ผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะขามเปียก ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป ผัดให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูเต้าหู้ทอดผัดข่าป่น แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ